เรื่องสั้นวันนี้เสนอตอน Taking Good Care of Teeth. Chuck has really white teeth. Chuck has มี white teeth ฟันขาว really จริงๆ หรือความหมายคือ Chuck มีฟันที่ขาวมาก He has never had a cavity before. เขา never ไม่เคย had มี cavity ในบริบทนี้ หมายถึงฟันผุ before มาก่อน ความหมายคือ เขาไม่เคยมีฟันผุมาก่อนเลย He takes good care of his teeth. เขา takes good care of แปลว่า ดูแลเป็นอย่างดี His teeth ฟันของเขา ความหมายคือ เขาดูแลฟันของเขาเป็นอย่างดี He brushes his teeth with whitening toothpaste for 5 minutes. เขา brushes his teeth แปรงฟันของเขา with ด้วย whitening toothpaste แปลว่า ยาสีฟัน ฟอกสีฟัน หมายถึง ยาสีฟันที่ทำให้ฟันขาว For 5 minutes เป็นเวลา 5 นาที He brushes in a circular motion. เขา brushes แปรง หมายถึงแปรงฟัน In a circular motion เป็นวงกลม หมายถึงเขาแปรงเป็นวงกลม He does not forget his tongue. เขา does not ไม่ forget ลืม his tongue ลิ้นของเขา หมายถึงไม่ลืมที่จะทำความสะอาด หรือว่าแปรงลิ้น Afterwards, he uses minty mouthwash. Afterwards หลังจากนั้น เขา uses ใช้ minty mouthwash น้ำยาบ้วนปากรสมิ้นท์ He rinses his mouth with it for a minute. เขา rinses ในบริบทนี้เราจะแปลว่าบ้วน His mouth ปากของเขา with it ด้วยมัน หมายถึงด้วย minty mouthwash for a minute เป็นเวลา1นาที ความหมายคือ เขาบ้วนปากด้วยน้ำยานั้นเป็นเวลา1นาที It burns a little bit. มัน burns แสบ A little bit เล็กน้อย Finally, he flosses between every tooth. Finally ในที่สุด เขา flosses ใช้ไหมขัดฟัน Between ระหว่าง every tooth ฟันทุกซี่ ความหมายคือ เขาใช้ไหมขัดฟัน ระหว่างฟันทุกซี่ He does this process after he eats. เขา does ทำ this process แปลว่า ขั้นตอนนี้ after หลังจากที่ เขา eats กิน He even does this after eating a snack. เขา does ทำ this สิ่งนี้ after หลังจากที่ eating a snack กินขนม even อีกด้วย หรือความหมายคือ เขายังทำแบบนี้หลังจากที่กินขนมอีกด้วย He brings his teeth cleaning supplies everywhere. เขา brings นำไปด้วย หมายถึงเอาไปด้วยหรือพกไปด้วย His teeth cleaning supplies แปลว่าอุปกรณ์ทำความสะอาดฟันของเขา Everywhere ทุกที่ ความหมายคือ เขานำอุปกรณ์ทำความสะอาดฟันของเขาไปทุกที่ He even brings them to school. เขา brings แปลว่าพกไป นำไป หรือเอาไปด้วย Them พวกมัน หมายถึงอุปกรณ์ทำความสะอาดฟัน To school ไปโรงเรียน Even อีกด้วย หรือความหมายของประโยคนี้คือ เขายังนำมันไปโรงเรียนอีกด้วย จบเรื่อง Taking good care of teeth.